안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันรวมไปถึงเรื่องราวของ Blackpink กันด้วย เริ่มกันที่เรื่องนี้เลยดีกว่านะครับลิซ่าเนี่ยถูกพูดถึงจากรายการทีวีของทางประเทศฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นลูกรักฝรั่งเศส กลายเป็นลูกรักของปารีสไปเรียบร้อยแล้ว คนพูดถึงกันฉ่ำเลยนะครับ และการที่ศิลปินไอดอลจาก K-pop เนี่ยจะไปถูกพูดถึงผ่านรายการทีวีของทางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย และเป็นการพูดถึงแบบว่าไม่ใช่ไปจัดคอนเสิร์ตไม่ได้เป็นแบบว่ามีความเคลื่อนไหวปล่อยเพลงเอ่ยใดๆเอ่ยนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นการพูดถึงผ่านรายการทีวีนะครับทุกคนเป็นรายการทีวีโชว์ตอบคำถามนะครับทั่วไปและคำถามนี้เนี่ยก็เป็นคำถามเกี่ยวกับ Blackpink นั่นเอง ถามว่านักร้องคนไหนใน Blackpink ที่ได้รับฉายาว่าเป็น ROYAL MAKNAE นั่นเองนะครับ ซึ่งฉายานี้เนี่ยลิซ่านะครับถูกยกให้เป็น ROYAL MAKNAE ถ้าหากว่า search หาข้อมูลเนี่ยพิมพ์แค่ว่า ROYAL MAKNAE นะครับใน Google เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลเกี่ยวกับลิซ่าเลย และนี่เนี่ยก็เป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับที่ลิซ่านั้นถูกพูดถึงผ่านทางรายการทีวีโชว์ของทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ทำอะไรเนี่ยก็เลิศปังไปหมด และในตอนนี้ฝรั่งเศสก็ดูเหมือนว่าจะรักลิซ่ามากๆเลยด้วยนะครับมากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของแฟนคลับที่ออกมาแซวๆกันเกี่ยวกับน้องเลิฟนั่นเองน้องหมาที่ลิซ่าเนี่ยดูแลอยู่ในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกชายคนรักคนโปรดของลิซ่าเลยก็ว่าได้นะครับเที่ยวปารีสกับลิซ่ากันฉ่ำล่าสุดนี้ก็มีทริปทะเลที่ไปเที่ยวกับลิซ่ามาทั้งเล่นทั้งแบบอยู่ด้วยกันถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายรูปกับทะเลกันเพียบเลยเอามาลงให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันไว้ด้วยนะครับผ่านทาง ไอ จี ร้อยล้านของลิซ่าเองเหล่าแฟนคลับเนี่ยต่างบอกว่าเลิฟเป็นคนที่น่าอิจฉาสุดๆนะครับถ้าว่าเกิดเป็นหมาเนี่ยคนนี้แหละก็คือคนที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลย ทั้งได้ใช้ของแบรนด์เนมนะครับทุกคนเปลี่ยนปลอกคอฉ่ำแล้วก็ได้ไปเที่ยวหลายที่มากๆ เป็นหมาที่อยู่ที่เกาหลีใต้ไม่พอยังได้บินนะครับมาเที่ยวปารีสกับลิซ่าอีกแถมยังได้ถ่ายรูปได้ไปทำงานกับคุณแม่ด้วยนะครับน้องเลิฟเนี่ยได้ถ่าย เอ็ม วี นะครับอยู่ใน เอ็ม วี ที่มีคนเข้ามาดูเนี่ยหลายร้อยล้าน ทั้งอยู่ในบ้านหรูนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเพียบไปด้วยของเล่นมากมายอีกแฟนๆบอกว่าน้องเลิฟเนี่ยน่าอิจฉาที่สุดในโลก ถ้าสลับร่างได้เนี่ยก็อยากเป็นเลิฟสักวันหนึ่งนะครับจะได้ไปเที่ยวกับลิซ่านั่นเอง ใครได้เล่นได้อยู่กับลิซ่าเนี่ยบลิงแล้วก็ลิลลี่ทุกคนเนี่ยอิจฉากันหมดเลยนะครับล่าสุดเนี่ยลามไปถึงน้องเลิฟกันแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นเนี่ยนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์กันมาได้เลยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.